ครับ เราเจอสายพันธุ์ใหม่
มันมาพักร้อน เอาไปลงตอรี่เลย
เป็นเรื่องของจระเข้
ครับ
ที่ระยองครับฝนมันตกตั้งแต่วันอาทิตย์มาต่อเนื่องวันจันทร์กลางดึกครับปรากฏคนเนี่ยไปเจอจระเข้ตัวหนึ่งครับ คลานอยู่กลางถนนแบบนี้ครับ
ครับ เราเจอเหี้ยสายพันธุ์ใหม่
มันมาพักร้อน เอาไปลงตอรี่เลย มันวิ่งมา
เหี้ยสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ก็ต้องบอกจริงๆว่าจระเข้จริงๆนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วมันหลุดมาจากไหนนะเนี่ย
แถวนี้แหละ
เอาที่ระยองครับในพื้นที่นะครับชาวบ้านบอกว่าเจอจระเข้ตรงฝายน้ำล้นที่ซอย 14 ก่อนออกถนนสาย 36 ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาแล้วก็หลังจากที่มีการถ่ายคลิปนี้ลงในโลกโซเชียลครับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิ ทางด้านของผู้เข้ามาตรวจสอบนะครับก็คือหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศลจุดนิคมพัฒนาเผยแพร่ว่าเจอตอนตีหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปดูแลจับกลุ่มปรากฏว่าพอคนเข้าไปเยอะๆครับสัญชาตญาณของจระเข้เอาคนมาเยอะเว้ยลงน้ำดีกว่าจากนั้นกู้ภัยบอกว่า หายจ่อมเลยครับ
อ่า
ก็เลยกลายเป็นวันนี้ฝากทีมข่าว กระจายข่าวกันหน่อยว่าจนถึงวันนี้ยังไม่เจอตัว
อ๋อ
จระเข้หลุดอยู่ในสระฝายน้ำล้น งดลงน้ำครับ คน
อ๋อเหรอ
งดลงน้ำเถอะ
ก็คือนี่ก็มีเขาตั้งรางวัลนำจับไหม
ไม่มีฮะอยากให้ด้วยช่วยกัน
ก็ต้องเป็นหูเป็นตาแต่ว่าเอาจริงนะจระเข้พอมันอยู่ในบึงแบบนี้มันก็ไม่ขึ้นมาหรอก มันก็ยากพอมันเจอคนมันก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวแบบไม่ปลอดภัยสำหรับเขา
ครับ คำถามคือมีตัวเดียวหรือเปล่า
แต่ตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่
ไม่แน่มันอาจจะพาไปเจอเพื่อนมันก็ได้นะครับฝากเตือนชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะครับ
<laughs>